เราจะขึ้นแถวใหม่โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ให้มาลงตรงนี้ เห็นไหม ข้ามดอกแรกนี้มามาลงตรงนี้ โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้ามมาหนึ่งดอก สองดอก ลงดอกนี้ โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้ามมาหนึ่งดอก สองดอก นะคะ ข้ามมาหนึ่งดอก สองดอก อันแรกข้ามมาแค่ดอกเดียว เนาะ อันที่สองข้ามมาสองดอก อันที่สามข้ามมาสองดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันที่สี่ก็ข้ามมาสองดอกลงนี่เลย เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยโซ่ห้า นะคะ ลงแถวนี้ ลงช่องนี้ นะคะ เมื่อลงช่องนี้แล้วก็พอสองคอ ทำขามันลงไป ตามด้วยโซ่หนึ่งด้วยนะ ทำขามันลงไปเจ็ดขา ตามด้วยโซ่หนึ่ง เจ็ดขานะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อีกขาหนึ่ง เจ็ด เมื่อครบเจ็ดแล้วก็ทำ X หรือคอทอลงนี่เลย นะคะ เรากำลังจะทำดอกมัน อันนี้ อีกช่วงหนึ่ง นะคะ เมื่อครบเจ็ดแล้วก็โซ่ห้า ลงช่องถัดมา โซ่ห้า เราข้ามมาดอกเดียวก่อน อันนี้เราข้ามมาสองดอก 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 ลงไหนลงนี้สิเนาะ นะคะลักษณะงาน แล้วก็โซ่ห้า มาช่องถัดมา เมื่อ โซ่ห้ามาช่องถัดมาหนึ่งช่องแล้วก็พอสองคอลงนี่ ช่องถัดมาเนี่ย ทำเจ็ดครั้ง โดยขั้นด้วยโซ่หนึ่ง เมื่อครบเจ็ดแล้วครบเจ็ดอย่าง หนึ่งสองอ่าแล้วก็ทำ X หรือคอทอลงนี้ นะคะ เห็นไหมลักษณะของงานจะเป็นแบบนี้ ถักวนมานะคะเราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถว หลังจากที่เราถักวนมานะคะจนจบแถวแล้ว นะคะรู้ได้ไงว่าจบแถวของครูเมื่อกี้ครูดึงไอ้ตัวมาร์กออก นะคะรู้ได้ก็เพราะมันมาถึงตรงนี้แล้ว นะคะครูก็จะต่อด้วยโซ่ห้า หนึ่งสอง สามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า นะคะพอมาถึงตรงนี้ก็ลงโซ่ห้าปกติ หนึ่งสองสามสี่ ห้า นะคะเห็นไหมว่ามันจะนี่ ลงโซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า เราก็ลงโซ่ห้า สำหรับตรงนี้นะเราก็ลงโซ่ห้าข้ามมาปกติเลย ตรงช่วงที่เป็นโซ่นะคะ อันนี้ก็ลงโซ่ห้า เราถักจนมาถึงตรงนี้นะคะช่วงที่มันเป็นดอกมันเนาะ เราก็พอสองคอลงตรงหลักมัน นะคะแล้วก็ดึงออกทีละสอง ตามด้วยโซ่สาม นะคะแล้วก็ทำเหมือนเดิมหันกลับมาข้างหลังนี้ นะคะคราวนี้เราไม่ต้องโซ่หนึ่งนะเราพอสองคอลงตรงหลักมันเลย โซ่สามค่ะ หันกลับมานี่ พอสองข้อต่อไปเลย ดอกนี้จะเป็นดอกที่จบแถวนะคะ กลับมา เราจะลงทุกหลักเลย ทุกหลักเราจะทำแบบนี้ โซ่สาม หันกลับมานะคะ ทำต่อไปเลย โซ่สาม หันกลับมา ต่อไปเลย โซ่สาม ทำทุกหลักหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อีกหนึ่งหลัก อ่า เมื่อครบเจ็ดแล้วก็แทงมานี้นะคะ ตามด้วยโซ่ห้า หนึ่งสองสาม สี่ห้า ลงตรงหลักมัน หนึ่งสองสามสี่ห้า นะคะ แล้วก็ลงตรงหลักมัน เรามาดูนะคะ ตรงช่วงที่เป็นโซ่ห้าเนี่ย เราก็ลงโซ่ห้าปกติ หนึ่งสองสามสี่ห้า นะคะ อันนี้โซ่ห้า เราก็ลงโซ่ห้าปกติ พอมาถึงตรงช่วงดอก เราก็ทำดอกมันนะคะ โดยที่หนึ่งสองสาม มานี่ เราก็ไม่ต้องโซ่ต่อไปเลย หนึ่งสองสาม นะคะ เราก็จะทำทุกขา อันนี้เราจะปิดแถวกันละนะคะ เราจะปิดแขนด้วยแถวนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อีกหนึ่งหลัก นะคะ เมื่อครบเจ็ดแล้ว ก็แทงลงมานี่เลย นะคะ แล้วก็โซ่ห้า ช่องที่เป็นโซ่ห้าเราก็จะถักโซ่ห้าวนไป นะคะ จนมาถึงช่องที่เป็นช่องดอกตรงนี้ พอมาถึงช่องที่เป็นช่องดอกตรงนี้เราก็ทำแบบนี้ นะคะ ถักวนมานะ เราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถว เราก็จะจบลักษณะของแขนนะคะ โดยลายนี้ นะคะ อันนี้ก็หนึ่ง สอง สามนะคะ เมื่อครบเจ็ดแล้วก็ลง ปกติ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็จะจบด้วยโซ่ห้า นะคะ เราจะเห็นว่าอันนี้มันก็เป็นการวนแล้วเห็นไหม นะคะ มันจะจบลงด้วยลายนี้ แล้วตรงนี้มันก็จะเป็นโซ่ นะคะ พอตรงนี้เป็นโซ่ อันนี้มันก็จะเป็นลายตรงนี้ เห็นไหม ลักษณะของงานก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้เราก็จบ แถวให้เรียบร้อย เราก็จบแถวตัดสั้นด้ายให้เรียบร้อย เดี๋ยวครูจะให้ดูลักษณะของลายใหม่ นะคะ ลักษณะของลายที่ได้ซ่อนด้ายให้เรียบร้อยนะ ลักษณะของลายที่ได้มันก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ แล้วก็มันก็จะพอมาถึงตรงนี้มันก็จะเป็นโซ่ เห็นไหมอันนี้ซ่อนด้ายให้เรียบร้อยนะ นี่ก็จะเป็นโซ่ มาถึงตรงนี้ก็จะเป็นลายดอกนะคะ ลักษณะของลายก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับวิธีทำแขน อันนี้ลักษณะงานที่สำเร็จแล้วนะคะสำหรับแขนเนาะก็จะได้แขนระบายระบาย ย้วยๆนะคะ ตามความพอใจของเรานะ แต่ ขั้นตอนพื้นฐานก็อย่างที่ครูได้สอนไปแล้วนะคะ